ขอคืนความรักจากเธอ ตอนแรกที่เจอฉันก็รักเธอหมดใจ แต่มาตอนนี้ก็รักที่แน่นาน ถ้าเธอเจ้าไป ต้องหนักใจขอรักเธอ ว่าเธอมีใครทำให้หัวใจของเธอ
ไม่มีหรอกจ้า
ไม่อยากจะฝืนขอความรักเธอจากเธอ ว่าส่วนตอนนี้ฉันก็มีรักเธอ มีใครทำให้หัวใจของเธอ ไม่อยากจะฝืนขอความรักเธอ สติแล้วไหล ผิดหลัง อย่าได้เปลี่ยนใจ ได้จากจะรอคนมากมายนั้น สมดังใจหวัง ที่ตั้งเอาไว้ โชคดีนะลูกนะ
โชคดีนะเพื่อน ไว้เจอกัน ไปก่อนวาสนา
หนูเป็นคนซื่อ ชื่อปณิธา มีพี่ชื่อว่าเมธี
กูหรือเปล่าวะ
ไม่เป็นหรอกถือไว้ จะได้หายไง ให้น้ำจืด
ตลกอย่างเงี้ยชอบเลย นี่พูดตรงๆเลยแล้วกัน ว่าพี่วินัยคนเนี้ยชอบเธอ อยากได้เธอมาเป็นเมีย
เล่ห์มาก
นะคะ กินยาก่อนค่ะ พารารักษาทุกโรคค่ะ
นี่
นี่คอไม่แตก
นี่หอยนี่ทอด คิวทอง ทั่วยานยกย่องกันใหญ่ ที่จะต้องร้องถ้าได้ลองลิ้ม เจ้านี้น้ำจิ้มถูกใจ
ไม่คิดเลยว่าเจ้าเดียวกันอยู่นะ
สติต้องสักนิด เชื่อครูสักครั้ง ยังคิด ก่อนเกิดวิก แล้วไหล ผิดหลัง อย่าได้เปลี่ยนใจ ได้จากจะรอคนมากมายนั้น
บอกเพื่อนพ้อง
ปัน สมดังใจหวัง ที่ตั้งเอาไว้ แก้แค้นได้ใน เร็ววัน
โอเค ข้าลาก่อน
โอ้โห โชคดีนะลูกนะ
โชคดีนะเพื่อน ไว้เจอกัน ไปก่อนวาสนา
จะหลบลมก็เจอลม เลยต้องยอมนั่นสิ ฉันหลบคนที่น้องฉันโดนน้องทุกที
ในภายภาคหน้า ที่อาจมีผู้ธิดา ขอสิริวัลเป็นคู่แต่งงาน
เจ้าจะเข้ามาชวนใหญ่เป็นคนที่ช่วย พออยู่ใต้ฝุ่นรุนแรง อย่ามาแกล้งลุย
เพราะเกาะสมุยของน้องมันแปลก ต้องลุยแหลกเป็นปุ๋ย
โอ้ยพลมอายุที่พี่อยากจบหรือยัง
เกตแววตา เหมือนลูกตัว จะกลายเป็นทรพี วอนเทวดา ท่านปราณี ช่วยหยุด
ตลกอย่างเงี้ยชอบเลย นี่พูดตรงๆเลยแล้วกันว่าพี่วินัยคนเนี้ยชอบเธอ อยากได้เธอมาเป็นเมีย
ไม่ไหวแล้วน้อง ขอร้องสักหน่อยเปรียบเรา นี้มันหอยหัวหิน ถ้าเป็นหอยทอดกระยอดกระทิง มีวิตามิน รู้ไหม ที่หอยกระทะของอดิเทพที่เขาชอบเก็บไว้กิน รสชาติหลากหลาย ลายลิ้น จะบอกให้สิ้นสงสัย ฟ้ารุ่งกล่าวหา ยาดาเป็นหอย รู้เลยว่าอร่อยอย่างไร